สีมงคลประจำวันจันทร์ที่ 21 เมษายน 68 ยามกลางวัน แรม 9 ค่ำครับ สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของเดชอำนาจวาสนาบารมีการปกครองใช้สีเขียวครับ จันนี้สีเขียวเป็นเดช สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของการเงิน การค้าการขาย ความมั่งคั่งมั่งมีสีสุข ลาภผลพูนทวี อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุขสมปรารถนาผู้คนรักใคร่ใช้สีเหลืองสีไข่สีครีมสีขาวนวลเหลืองไข่ครีมขาวนวล จันนี้เป็นสีดีครับแนะนำให้ใช้ สีมงคลที่โดดเด่นในเรื่องของมนตรีคือสีชมพูจันนี้ชมพูเป็นมนตรีผู้คนให้ความเคารพให้การยอมรับให้การนับหน้าถือตาให้ความเกรงอกเกรงใจสีต้องห้าม สีต้องห้ามวันจันทร์นี้คือสีดำสีเทาสีลายดำเทาลายตกกาลกินีหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับเลือกที่ใช่เลือกที่ชอบเป็นเลิศครับ